สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าผ้าเขาคั่วคือเก่าจ้าพี่น้องมา สิผ้าเขาคั่วสิผ้าก้อยบักหอย ก้อยหอยเชอรี่เฮ็ดสะอาดเรียบร้อยแล้ว บ่หลายค่ะ นิดหน่อยเนาะ แต่ว่า บ่อยากอย่างอื่นอ่ะสิลาบลาบลาบก้อยนี่แหละค่ะเนาะไปพี่น้องไปเฮ็ดนำกันจ้า พี่น้องมาลงมือกันเลยค่ะขั้นแรก ขั้นแรกแหกมัน <laughs> ใส่น้ำปลา เอ้าคือลืมบักนาวบาดนี่พี่น้อง คือลืมบักนาวคือลืมบักนาวเดี๋ยวไปเอาบักนาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องจ้าบีบบักนาวใส่เนาะ นี่ บีบมะนาวใส่ ใส่ผง ใส่พริกนะพี่น้องเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ลงไปเลย โคเล่ เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ โคเล่ให้เข้ากันสุก สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อแบบเขานี่มาใส่ผักลงไปจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ผัก คน คนที่จริงอ่ะ คอยว่าสิหั่นหน่อยๆพี่น้อง แต่ว่าเอาละ ป่านนี้แล้วบ่ได้หั่นแล้วนะพี่น้องเอาหมดหัวนี่แหละเนาะ ซิมกันเลยจ้ะพี่น้องหยิบเลยนะคะ อืม อืมแซ่บพี่น้อง แล้ว ก็ใช้ปลาร้าปรุงเลยจักหน่อยเนาะ ปลาร้าปรุง จังนัวพี่น้อง แซ่บโลดบาดนี้ เผ็ดเผ็ดปานใด เอาใส่อีกจักหน่อยก่อนพี่น้องพริก พริกกับคั่วเองข้าวคั่วกับคั่วเองนะพี่น้องเนาะ ทำเองกินเอง แซ่บเอง สมแล้วพี่น้องจ้า มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันบาดนี่แซ่บๆเนาะค่ะ เฮ็ดแล้วก็กินนะพี่น้องเนาะ กินโดดแล้วนะพี่น้อง <laughs> มามาจ้ะพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่เด้อค่ะเด้อ จ้ะพี่น้องเฮ็ดแล้วก็กินเนาะพี่น้องพี่กับข้าวเหนียว เอาพี่น้องจ้ามามา กินนำกันคนหิวข้าวแล้วพี่น้อง หิวย่างแห้งได้บาด เนาะ นี่ผักใบบัวบกเจ๊ติ๋มออกมา คุยพี่น้อง แซ่บคือเก่า อืม เอาบักเขือก็ไม่อยู่ ตู้เย็น ก็ตู้ใช้สีม่วงเนาะ เขือหำลิง <laughs> เดี๋ยวเอาล่าหมกก็พี่น้องแม่นอีกเลย เฮ้ยมันบักเขือยังพี่น้องบอกนะ อ่อนเลยพี่น้อง อืม กับหอม ครับ หมูทอดไก่ทอดปลา ปลาย่าง ข้าวเก่าๆเก็บมากินพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้คักกว่าหมู่ แซ่บหมู่ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก คนมีอายุ ยามกินข้าวอย่าเว้าพี่น้อง มันสิสำลัก เพราะฉะนั้นข้อยกินลูกเดียว ใบบัวบก ข้าวก็เหนียวเหนียวพี่น้องหนึ่งลายเดียว อันนี้แก้วแก้วกะปิพริก พริกป่น อันนี้แก้วซื่อๆนะพี่น้อง ว่าเขามัก แก้วกะปิพริกขั่วเนาะ แซ่บมันก็ผัก ผักลวก แล้ววันนี้ไม่รู้หรอก หมูสามชั้น เอา เอาบักเขือ บ่แม่นกัดแล้วไปว่างไว้ใส่บานเห็นบ่
นี่เด้
มันลืม
กินเบิดนั่ง
ยัง กัดแล้วจะไปว่างไว้ใส่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อืม เอามือ
มันตักใจ
อืมเอามา มันบ่เหนียวค่ะพี่น้องมันเหนียวขยำบ่ได้ หอมแดง
นี่เด้
เออ เขาไว้นำเบิ่งหนังไป กับข้าวหลายอย่างกินแล้วมันตีกันพี่น้อง น้อง โดนเติบแล้วเนาะสิบนาทีแล้วพี่น้อง คลิปนี้จากกันแล้วนะพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ